เคล็ดไม่ลับคือความตั้งใจครับ แล้วก็แบบเราอยากไปจริงๆอ่ะเราถามตัวเองดูว่าเราอยากได้จริงหรือเปล่า
เออ เออ สวัสดีครับวันนี้อยู่พี่ปานนะครับแล้วก็แน่นอนฮะบรรยากาศการสอบติดเข้าม สี่ โรงเรียนดังเพิ่งผ่านมาวันนี้มีพี่คนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างดีๆนะครับที่เราจะมาดูเคล็ดลับความสำเร็จเรียนออนไลน์เรียนยังไงให้สำเร็จด้วยนี่แบบเน้นๆเลยนะครับแขกรับเชิญพิเศษอยู่กับเราแล้วแนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับผมเซ้นส์ วิวิธวินท์ พัวรุ่งโรจน์มาจากสาธิตปทุมวันครับผมครับผม
เซ้นสอบติดม สี่ โรงเรียนดังที่ไหนบ้างเล่าให้น้องๆฟังหน่อย
ครับผมอันแรกเลยที่สองเตรียมอุดมครับผม
ที่สอง ที ยู อ่ะต่อเลย
แล้วก็ KVIS กับ MWIT ครับ
เควิทกับเอวิทตัวจริงนะครับสุดยอดว่ะสามโรงเรียนภูมิใจมากๆเจอพี่ป่านครั้งแรกนี่มอะไร
ขึ้นมหนึ่งครับ
แล้วก็ได้เริ่มเรียนในช่วงมต้นอะไรคือจุดเริ่มต้นที่เซนมีแรงบันดาลใจหรือเกิดความอยากจะไปพิชิตสนามม สี่ เหล่านั้น
ตอนแรกคือขึ้นมาผมไม่รู้จักอะไรเลยนอกจากเตรียมอุดมเพราะว่าผมอยู่สาธิตปทุมวันก็เลย
เออเออ อ่า รู้ว่าติดกับเตรียม <laughs> โอเค
<laughs> ก็เลยแบบไอ้อันนั้นดังสุดเราต้องเข้าอันนั้นให้ได้
โอเคโอเค
อ่าครับก็คือจริงๆผมก็เคยได้ยินเพราะว่าคุณแม่เล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับ
อืม
KVIS กับ MWIT ว่ามันเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์
อืมอืม ตอนนั้นตัดสินใจเลยไหมหรือปักธงเลยไหมว่าจะไปที่ไหนหรือว่ายังไงบ้างตอนนั้น
ผมได้ขึ้นมสามแล้วก็ได้ไป
เออ
Open House ที่ KVIS ครับผม
โอเค นั่นคือจุดเปลี่ยน <laughs> นอกจากมีพลังเตรียมดึงดูดในรั้วใกล้ๆพอไป
<laughs>
Open House เควิทปุ๊บเกิดอาการ
แรงดึงดูด
แรงดึงดูด <laughs> เลือกไปที่ไหนครับติดสามเรียนตัวจริงเลย
แน่นอนว่า KVIS ก่อน
<laughs> คือเอาละนะไปพร้อมกับเจ้าชูก้าด้วยนะเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมโรงเรียนเดียวกันเซนเริ่มเรียนพิเศษเริ่มเก็บเนี่ยแผนการเรียนเป็นแบบไหนเก็บจากวิชาอะไรก่อนแล้วก็เริ่มตอนช่วงมไหนฝากแชร์ให้น้องๆหน่อยก็ได้ครับอืม
อืม ตั้งแต่ตอนประถมแต่จริงๆผมไม่ใช่คนที่เก่งคณิตนะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยชอบคณิตด้วย
อ่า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  ดีตรงๆเลยประถมอาจจะไม่ได้แบบเลขดีมากเท่าไหร่อ่า
<laughs> จริงๆก็ขึ้นมหนึ่งมาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเทอมปรับตัวก่อนว่าเราจะอยู่โรงเรียนปทุมวันยังไงให้อยู่รอด
อืม งั้นแปลว่าช่วงปรับตัวอยู่ประมาณเทอมหนึ่งแล้วเลขเลขเริ่มเติมตั้งแต่ปลายปลายมหนึ่งเลยไหมหรือยังไงบ้าง
ครับ ก็มหนึ่งเทอมสองรู้ตัวว่าตัวเองอ่อนเลขก็เลยจัดเลย
โอเค เออเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีนะอังกฤษบ้างเพราะเซนก็สอบเตรียมด้วยอังกฤษเติมไงอะเซนเริ่มเรียนตอน
อังกฤษจริงๆผมก็เรียนมาบ้างแต่ว่าผมมองว่าส่วนใหญ่เราสามารถเก็บจากการฟังพวกเพลงภาษาอังกฤษดูหนังอะไรเงี้ยครับ
อืม มีอย่างอื่นอีกไหมที่ทำให้ภาษาอังกฤษเข้าใกล้เราหรือซึมซับไป
เล่นเกม
เกมอ่ะเกมกับเพลงอ่ะโอเคแล้วไทยสังคมล่ะมันเป็นวิชาจำอ่ะเออมาเก็บตอนไหนอะเซน
<laughs> เกมครับ อืม ไทยสังคมเนื่องจากว่าเป็นวิชาจำตอนมสามครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆตอนมหนึ่งมสองเราเรียนในห้องเราสามารถตั้งใจเรียนได้
อืม อืมอืมอืมเคล็ดลับหรือวิธีการเรียนให้สำเร็จเลขเพราะเราบอกว่ามันเป็นวิชาที่ผมไม่ถนัดเลยตอนประถมนะแล้วเริ่มมาตั้งทรงมต้นเซนมีวิธีรับมือการปรับตัวการเรียนเลขยังไงให้ได้ผลลัพธ์แชร์น้องๆหน่อย
ครับผม เลขผมมองว่าถ้าเกิดเริ่มแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วแบบไปทำโจทย์เลยอ่ะ
เออเออ เออ
เราอาจจะเจอโจทย์ที่แบบฝันมากๆแล้วก็โจทย์ที่ยากจนทำไม่ได้ครับ
เออ เออ เออ
ก็แนะนำว่าให้เก็บตาม หลักสูตรไปก่อนให้จบมสาม
อืมพื้นฐาน
พอขึ้นมสามให้อัดโจทย์เยอะ
พี่เริ่มเห็นแล้วว่านอกจากการขึงแผนเวลาแล้วก็จะมีเรื่องของทำโจทย์การทำโจทย์มันมีผลขนาดไหน
ๆก็จริงๆการทำโจทย์อะถ้าเกิดเราทำถูกวิธีมันได้ประโยชน์เยอะเลย
อะไรคือถูกวิธีอะไรที่จะแนะนำน้องๆได้
ถูกวิธีผมมองว่ามันคือการมีวินัยครับแล้วก็แบบถ้าเจอข้อยากอะไม่ใช่ว่าจะข้ามตลอด
เออ เราไม่ใช่เด็กแข่งเลขแต่เราก็มาสู้เลขมันทางบ้านก็ลองดูพี่เซนเป็นต้นอย่างได้ตั้งวินัยตัวยังไงเป็นรายสัปดาห์รายเดือน
สมมุติว่าเรากลับมาจากโรงเรียนแล้วก็พักผ่อนซะหน่อยทำการบ้านซะหน่อยแล้วค่อยทำโจทย์
ครับ อ่า เออ เออ
ประมาณนั้นนะครับ
ทีนี้ฟากเลขแล้ววิทย์ของเดิมที่มีต้นทุนอยู่
ผมชอบเคมี
อ่ะผมชอบเคมี
เก็บมาด้วยความฟินเก็บมาด้วยความสนุก
มันอยากจะรู้อ่ะมันอยากจะไปต่อมันลุยไปได้เรื่อยๆเลยวิทย์มันต้องทำโจทย์ไหมใน
อะไร
part ที่มันเหมือนเลขคือมีคำนวณหรือใน part ท่องหรือบรรยายเราต้องท่องต้องจำยังไงอ่ะเออ
ก็คงไม่พ้นการทำโจทย์ครับ
อ่านี่ก็คือ
แล้วก็
key เดียวกัน
อืมถ้าเกิดเป็นพวกแบบอาฟิสิกส์อย่างเงี้ย
เออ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 
เรา ห้ามลบเลขผิดเราต้องมีสติดีๆแล้วก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆครับผม
แล้ววิทย์ part part ท่องจำมาเซน
ก็จริงๆผมก็ไม่ใช่คนที่ชอบชีวะมากครับเราอยากท่องอะไรสักอย่าง
เออเออ
แล้วก็แบบแต่ง <laughs> แต่งเนื้อหาแบบเอาแค่
แต่งเองด้วยเหรอ
keyword อะครับว่าแบบ
เออเออ
แบบไอ้นี่พูดปุ๊บเรารู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็เอามาเรียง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 กัน
แล้วส่วนฟากภาษาอังกฤษอะเซนเซนมีวิธีเรียนยังไงไหมวิชานอกจากให้มันเออซึมซับผ่านวิถีชีวิตเกมเพลงแล้วอะไรเงี้ยครับเออ
ตั้งใจเรียนไปแล้วก็อย่าลืมทำโจทย์เช่นเดิมครับ
อังกฤษก็ทำโจทย์ได้
ทำโจทย์เหมือนกัน
ได้ฝึกเหมือนกันแต่เราเรียนเนี่ยพี่ทราบมาว่าเราเรียนที่ออนไลน์มาตลอดแล้วก็เรียกว่าเห็นหน้าเห็นตากันในประวัติอะเออเรามีการจัดการตัวเองเวลาเราเรียนออนไลน์ยังไง
ก็จริงๆผมก็ตอนแรกๆก็สติหลุดเหมือนกันนะแต่ว่าก็พอรู้สึกว่าหน้าจอตรงหน้ากับหน้าจอที่มันให้ความรู้เราได้อะ
เออ
จริงๆถ้าเกิดเราแตะอันเนี้ยอนาคตเราอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้ก็ได้สมมุติว่าเราผ่านสิ่งที่เราได้อยากได้มาแล้วอะ
เออ
เราค่อยไปเล่นมันก็ได้
เซนมีการทอนตัวเองออกเป็นคาบสั้นๆเป็น session ยังไงบ้างกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมีป่ะ
อืมครับปกติถ้าเกิดผมแบบเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยประมาณสองชั่วโมงแล้วสมมติเป็นเทป
อืม เออเออ
ผมก็จะสักหนึ่งชั่วโมงผมก็จะหยุดสิบนาที
อ่ะ เราว่าการเรียนออนไลน์มีข้อดียังไง
ก็ถ้าเกิดเรียนออนไลน์ก็จะรู้สึกว่ามันรบกวนน้อยกว่าในห้องสดจริงๆครับผม
อ๋อเป็นพวกชอบแบบมีความมีสมาธิอยู่กับตัวเองเยอะนิดนึงการเดินทางอะไรเงี้ยบ้านไกลมีผลไหมที่ประหยัดเวลาหรือในมุมเราเลยก็ได้
อืมอันนั้นก็ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าผมก็จะได้แบบบางทีเรียนแปดโมงเช้าเนี่ย
เออเออ อ่า <laughs> ต้องตื่นหกโมงเจ็ดโมงอ่า
ผม ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดตื่นเร็วเกินไปบางที
ครับ
มันก็จะอาจจะทำให้เราแบบเบลอๆแล้วก็มึนๆคิดเลขผิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ลา เซนดึงตัวเองให้มันแบบกลับมาฮึดกลับมาฮึบกลับมาสู้ยังไงอะเวลาอยู่ที่บ้านเออ
งั้นเอาเป็นอันแรกเลยก็คือถ้าเกิดผมว่าผมเหนื่อยงีบครับ
อ่ะอ่ะผมไม่ใช่ robot เหนื่อยก็พักเออ
เราไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้ครับแล้วต่อมาสมมติว่าท้อก็ผมก็จำไว้ว่าท้อแท้ได้แต่ห้ามท้อถอยครับผม
ถูก อ่า <laughs> โอ้ชอบชอบ
ถ้าเราเครียดมากๆหรือแบบหาทางออกไม่ได้จริงๆมันมีคนที่ช่วยเราได้ครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เราสามารถคุยกับพวกท่านได้ว่าแบบ
อืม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  อ่า เออจริงว่ะมีพี่น้องไหมครับขออนุญาตถามด้วย
อ่ามีน้องชายคนหนึ่งครับ
มันต้องสอนน้องไหมหรือมีมีการมีพี่น้องมีข้อดีไหม
มันก็ไม่เหงา
ไม่เหงาดิ
<laughs> ไม่เหงา
มีอะไรที่เป็นปัญหาแล้วเราเอาชนะมันได้บางคนอาจจะเป็นความขี้เกียจที่พูดไปละหรืออาจจะเป็นติดเกมบางคนอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับอุปสรรคใหญ่ๆที่เราเจอในช่วงที่เราลุยกันมามีเรื่องอะไรไหมที่เซนนึกออกเร็วๆตอนนี้
อุปสรรคใหญ่ๆใช่ไหมครับ
เออเออเป็นพอยต์ใหญ่ๆเลยก็ได้
คิดว่าน่าจะเป็นแบบท้อแท้ครับรู้สึกว่าตัวเองเก็บเก็บเนื้อหามาเยอะแล้ว
ต่อได้เลย เออเออ
แล้วก็แบบเอ้ยน่าจะพร้อมปุ๊บเจอข้อสอบเก่าช็อกเลยดิ่ง
เออเออเออ เหมือนโดนถีบลงมาที่แบบเฮ้ยตกลงเรายังไม่พอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเป็นรับมือยังไงเอาชนะมันยังไงเปลี่ยนผ่านมามันนานยังไงเออ
เจาะจงเลยแล้วกัน
เออเออเออ
ข้อสอบเก่า KVIS ครับผม
อ่าอ่าเป็นโรงเรียนที่ก็เรียกว่ายากแหละอ่าโอเคเลยอ่ะ
วิธีการแก้ก็คือเราต้องดูก่อนว่าเอ๊ะเราท้อแท้เพราะว่ามันคืออะไร
อืมอืม
เราเจออะไรที่ทำให้เราช็อกแล้วก็กลับไปดูว่าเอ้ยเราไปอ่านเนื้อหาเรื่องนี้ดีแล้วหรือเปล่า
เออเออ
ทำไมเรายังจำไม่ได้ก็ไปทวนครับ
เออ เออ
แล้วก็กลับมาเอ้ยทำได้มากขึ้นเอ้ยแต่ว่าตรงนี้ยังไม่คล่องนิดนึงก็กลับไปทวนอีกรอบแล้วจนมันก็ทำได้ครับ
อ่า แล้วเซนมีติดเกมหรือมีติดซีรีส์หรือมีอะไรที่เป็นปัญหาชีวิตวัยรุ่นไหมครับ
ติดอนิเมะครับ
อ่าอ่าสายนี้โอเคโอเคแต่เราทำให้มัน ควบคู่กันไปกับกับไลฟ์สไตล์กับการเรียนเรายังไงอะเออเราระวางเลยเหรอ
ไอ้พวกการพักผ่อนต่างๆผมมองว่าเอาไว้หลังจากที่เราทำโจทย์ทำการบ้านเสร็จทำโจทย์แล้วค่อยพักแต่ว่าถ้าเกิดมันดึกเกินไปแบบ
เออเออเออ เออ เออเออ
ทำโจทย์เสร็จห้าทุ่มแล้วอันเนี้ยก็
จะไปดูอะไรต่อมันก็
<laughs> ก็ไม่ใช่แล้ว
อ่าโอเคคือ
ก็นอนดีกว่า
การที่เป็นน้องเซ้นในวันที่เพิ่งเข้ามาปรับตัวมอต้นจนเป็นน้องเซ้นในวันนี้ ที ยู เอ็ม วิท เค วิท ขอเค้นเค้นไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ข้อที่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จ
เคล็ดไม่ลับคือความตั้งใจครับแล้วก็แบบเราอยากไปจริงๆอ่ะเราถามตัวเองดูว่าเราอยากได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถตั้งใจขึ้นมาในวันที่เรากำลังท้อถอยได้ครับ
เออ เออ อืม โอเคอีกสักข้อมีไหม
ครับผมก็จัดการเวลาดีๆ
หลายคนทางบ้านชอบบอกเนี่ยโรงเรียนหนูการบ้านเยอะที่สุดในปัตตภีแล้ว เหมือนโลกจะแตกฟ้าถล่มดินทลายเอาพี่เซนเป็นเหมือนเขาไหมนะการบ้านงานที่โรงเรียนให้
ขึ้นชื่อสาธิตปทุมวันอยู่แล้วก็
<laughs> งานเยอะ
ก็ค่อนข้างเยอะโปรเจกต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
งานเดี่ยวถ้าเกิดอยู่ช่วงที่เรากำลังติวสอบอะไรเงี้ยครับผมมองว่าเราอาจจะทำงานให้มันดีแต่ไม่ต้องแบบดีเลิศประเสริฐศรีเรามีเวลาทำอย่างอื่นบ้างนะครับไม่ใช่แบบลงอย่างเดียวกับงานชิ้นนั้น
อืมอืมอืม สุดท้ายเลยมานั่งกับพี่เซนตรงนี้อวยพรฝากกำลังใจให้ว่าที่น้องๆไม่ว่าจะเป็น ที ยู หรือ เอ็ม วิท หรือ เค วิท รุ่นต่อๆไปหน่อย
ก็ถึงน้องๆนะครับก็พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไม่ชอบเลขมาก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเราสามารถพยายามเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างถ้าเกิดเราตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนเราสามารถทำได้แน่นอนครับแล้วก็ถ้าเกิดเหนื่อยก็พักถ้าง่วงก็นอนครับผมอย่าไปฝืนธรรมชาติแล้วก็ตั้งใจเรียนตามที่เราสามารถทำได้แต่ว่าไม่ใช่ละเลยไปตลอดนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
เป็นความสำเร็จแบบพี่เซนก็คนปกติใช้ชีวิตแบบปกติมีสมดุลนั่นแหละเพียงแต่เราจัดลำดับความสำคัญมีวินัยอันนี้พี่เห็นจากเซนชัดมากๆแล้วยังไงวันนี้นี่ต้องยินดีกับเซนมากๆนะนอกจากแรงสองแล้วก็อ่ะจับมือทั้งสามโรงเรียนเลยว่ะโหสุดยอดมากเป็นตัวอย่างทางออนไลน์อันนึงนะครับที่พี่เซนเขาเป็น role model ให้เห็นแล้วนะว่าไม่ว่าน้องจะเรียนมาผ่านระบบมันก็ได้ผลลัพธ์ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากกำลังใจให้น้องๆรุ่นต่อไปมากๆสู้ๆนะขอให้สอบติดสาธุเก้าเก้าบ๊ายบายครับ
เรียนเลขกับพี่ป่าน เรียนเลขกับพี่ป่าน
เรียนเลขกับพี่ปาน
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 เรียนเลขกับพี่ปาน เรียนเลขกับพี่ปาน
เรียนเลขกับพี่ป่าน
เรียนเลขกับพี่ปาน
เรียนเลขกับพี่ป่าน เย้